เต๋อทนคิดถึงไม่ไหว บุกหาใหม่ ดาวิกาถึงกองถ่าย เต๋อ ฉันทวิชช์บุกหาใหม่ ดาวิกาถึงกองถ่ายส่งกำลังใจพร้อมๆกับความคิดถึงที่เกินต้านจะเก็บไว้
อิจฉาตาร้อนเป็นไฟ
เพราะงานยุ่งด้วยกันทั้งคู่เลยทำให้ช่วงนี้คู่รักลุงลิงเต๋อ
เรือต้องมา
ฉันทวิชช์
เรือต้องมา
และใหม่ ดาวิกาไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ความรักและความคิดถึงของเต๋อนั้นเกินต้านไหว จึงขอบุกไปหาแฟนสาวถึงกองถ่าย โดยเป็นคลิปจากพี่ก้าวผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ ดาวิกา ได้โพสต์ลงสตอรี่ไอจีพร้อมพูดว่าอิจฉาตาร้อนเป็นไฟ โดยหนุ่มเต๋อมานั่งเป็นเด็กกองถ่ายแบบชิลๆด้วยเสื้อยืดสีดำ หนุ่มเต๋อและสาวใหม่ นั่งคุยกันมุ้งมิ้ง เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้ กับความน่ารักของคู่นี้